สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ ทาง Channel YouTube จะเป็นแบบ การเอาคลิปนะครับของไลฟ์สดเนี่ยไปลงในช่องนะครับ อ่ะวันนี้ เมื่อสักครู่นี้ผมเคยผมเข้ามาแล้วรอบหนึ่งในชั้นเรียนนะแล้วก็เด้งออกไปเพราะว่าไมค์ไม่ทำงานนะครับ <laughs> ก็เลยเข้ามาเป็นรอบที่สองนะครับแต่ทาง YouTube ก็ปกตินะครับจริงๆวันนี้ว่าจะเข้ามาตอนเย็นๆนะครับที่ที่คุยไว้เมื่อตอนในในไลน์กลุ่มอะ แต่พอดีว่ามันเลิกเร็วกว่าปกติก็เลยมาเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมติดธุระอาจจะต้องนอนเร็วหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไป ทำบุญนะครับที่วัดศาลาลอยนะครับที่โคราช ใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะว่าชื่อวัดศาลาลอยหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนๆแนะนำมา ก็ ไปไหว้พระก็ต้องนอนเร็วอาจจะ ไม่ได้มีเวลามาไลฟ์ก็เลยอ่ะเลื่อนมาเลยไหนๆก็เลิกอบรมเร็วแล้ว นะครับอีกอย่างชุดมันก็ก็ยังโอเคดูดีนะครับก็ออกสื่อได้ก็เลย มารีวิวครับอ่ะโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มหนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง หนึ่งนะ กลุ่มนี้ไม่ได้มีคนขอเข้ามานะครับผม ผมเรียงลำดับจากเลขที่ไม่เคยมีคนขอมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ผมตั้งชื่อว่าโดดเด่นด้วยจินตนาการนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า บางคนที่ไม่ได้ดูช่องผมมาแต่แรกจะเข้าใจว่า เอผม แบบพูดผิดเพี้ยนอะไรมันซึ่งมันมีมันมีดราม่าเรื่องนี้มาซึ่งผมบอกได้เลยว่า เมื่อเช้ามีปรึกษาอยู่ท่านหนึ่งแล้วบอกผมอบรมเนี่ยก็พอดีท่านก็แต่พอดีว่ามันไม่ต้องเงยหน้าไง <laughs> ก็เลยเออก็เลยตอบแชทไปนะครับในชั้นว่าเอ๊ะเลขมีดีมีเสียอะไรผมรู้สึกว่าในในส่วนตัวของผมนะ เลขไม่ฟังกันชัดๆเลยนะครับเลขไม่มีดีไม่มีเสีย เอ๊ะหรือไม่ใช่ คือเลขมันมีดีและเสียในตัวของมันเองอยู่แล้ว มันมีทั้งด้านเด่นและด้านด้อยผมเรียกว่าด้านเด่นและด้านด้อย นะครับพอเราพูดว่าดีกับเสียเราจะมีความรู้สึกแตกต่าง แตกต่างทันที แต่สำหรับผมผมใช้คำพูดกลางๆดีกว่าให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยเลขไม่ได้นำเรานะ เรานำเลข เลขมันมีเด่นและมีด้อยทุกเลขอยู่แล้ว อ่านะครับทุกเลขอยู่แล้ว อย่างเช่นวันเนี้ยที่เราคุยกันก็มีหนึ่ง สอง เก้าจริงๆอะสอง เก้าบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบแล้วก็บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีแต่หนึ่ง สอง สอง หนึ่งเนี่ย มันโดน ขีด ขีดมาแล้วว่า ตั้งแต่สมัยแรกๆว่าเลขเนี่ยเป็นเลขที่ไม่ควรใช้ ไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงอันนี้ครับ ก็มีเลขขีดจากคนที่เริ่มต้นมายุคแรกๆว่ามันเป็นเลขที่ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีมีความสับสนจริงๆผมก็เขียนเลขนี้ ไว้ในในเพจนะครับเพจคำทำนายเชิงลึกไว้ในเพจก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งผมตั้งชื่อว่าเป็น ความแน่นอนในความไม่แน่นอน จริงๆผมเป็นคนเขียนกลางๆนั่นแหละความแน่นอนในความไม่แน่นอนบางคนว่ามันก็ไม่แน่นอนสิแต่จริงๆแล้วเลขนี้ด้านบวกคือถ้าเขาตั้งใจทำอะไรมันทำได้ดีไง มันทำได้ดีมากๆถ้าตั้งใจทำ แต่ถ้าไม่ตั้งใจก็คือมันก็จะทิ้งไปเลยไม่เอาไม่สนใจ นึกออกใช่ไหม ถ้าคนในชั้นน่าจะนึกออกแต่ถ้าใน channel YouTube น่าจะนึกไม่ออกเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทุกเลขมันมีด้านด้อยแล้วก็มีด้านเด่น แต่ว่าเวลาที่เรา ผมมองว่าสิ่งที่เรามาพูดกันน่ะ แต่แต่ละท่านนะผมก็ไม่ได้ไปไปว่าท่านจะมองผิดหรือมองถูกยังไงมันแล้วแต่คนมอง เลขจะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่สำหรับผมนะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข มันอยู่ที่คนมองถ้าเรามองสมมุติว่าคน ไม่ชอบเลขหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยเวลาเลขมาเจอกันเขาก็จะบอกว่ามันเสีย แต่ถ้าคนชอบล่ะ เขาก็จะหามุมที่มันเป็นด้านดีของเลขนั้น มาพูดให้ฟังแล้วก็จะบอกว่ามันดี เออนึกออกใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ผมอยู่ประสบการณ์ผมรู้เลยว่า คนเนี้ยก็ไม่ผิด คนที่บอกว่าเลขเนี้ยเสียก็ไม่ผิด คนที่บอกว่าเลขนี้ดีก็ไม่ผิด เพราะจริงๆทั้งสองเรื่อง ที่เขาอธิบายพยายามยกเรื่องทั้งดีทั้งด้อยทั้งเด่นทั้งด้อยออกมาคือมันก็อยู่ในเลขนี้แหละครับ แต่สำหรับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันไปด้านดี เจ้าชะตาต้องการให้มันไปด้านดีอย่างเดียวไม่ไปด้านเสียเลย นั่นคือเจ้าชะตาต้องรู้ ว่าควรจะทำยังไง สมมุติว่าสมมุตินะครับผมเอากลุ่มนี้แล้วจะได้เข้าใจหนึ่ง สองเนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของ การทำอะไรแล้วเขาจะทำได้อย่างตั้งอกตั้งใจถ้าเขาตั้งใจทำนะ ถ้าเขามุ่งมั่นเขาทำได้อย่างพิถีพิถันทำได้หลากหลาย ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งเป็นคนแบ่งรับแบ่งสู้เก่ง คือมันจัดแจงเก่งแต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของความตั้งใจทำนะ อ่าแต่ถ้าเป็นในด้านได้คือถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาเลย คือ หนักไม่เอาเบาไม่สู้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบา บางทีก็ไม่เอาละ ไม่ไหว งองแงงงองแง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน มันก็เหมือนกับแบบประมาณว่าข้อหนึ่งกับสองคือ อ่า หนึ่งก็เทียบเป็นเพศชาย สองเทียบเป็นเพศหญิงก็เหมือนกับคนมีสองอารมณ์ จะมีความรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวไม่เอา ตีกันมั่วไปหมด นึกออกใช่ไหมครับ นี่คือด้านด้อย อ่า นั่นแหละ ถ้าคุณต้องการให้มันเด่นก็คือคุณรู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ อ่า เป็นสองอารมณ์อ่ะ อืม เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอะไรพวกเนี้ย คุณต้องรู้ว่าคุณต้องจัดการสติของคุณยังไง คุณต้องตั้งสติ คุณต้องมองว่า เอ้ย เราเป็นคนที่แบบว่า เออ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะ เราก็ต้องคุมตัวเอง ตอนไหนที่อารมณ์ อารมณ์แรงๆหน่อย ฮึกเหิมหน่อย หรือแบบมันกำลังจะแปรปรวนแล้ว หาความสงบนิ่งให้ตัวเอง ด้านนั้นมันก็จะไม่ออกมา เพราะคุณรู้ตัวแล้วไง ว่าอาการอารมณ์เนี่ยกำลังจะออก คุณก็เลยอยู่นิ่งๆ ทำสมาธิของตัวเอง มันก็เลยกลายเป็น แทนที่คุณจะกลายเป็นคนงองแงงงองแง กลายเป็นคุณแบบรู้ว่าควรจะทำอะไร และไม่ควรจะทำอะไร อ่า นึกออกใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามีอุปสรรคปัญหาที่มันมาแบบหนักหน่วง ต้องใช้ความรุนแรง คุณมีเลขหนึ่ง คุณมีพระอาทิตย์ คุณสามารถดันมันไม่ได้ คุณไม่ได้มีแค่เลขสอง เพราะว่ามันมีอยู่ด้วยกันใช่ไหม คุณก็เอาด้านเด่นคุณเอาไปผลัก นั่นคือโดยควบคุมโดยจิตใจคุณเอง เนี่ยที่ผมที่เขามาถามผม ผมถึงบอกว่าไม่ต้องกังวล ถ้าคุณได้เลขมาแล้วคนบอกว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่ อย่าไปตามเลข ตามแนวทางได้มองแนวทาง ทุกเลขมันมีด้านด้อย จับด้านด้อยไว้ จับด้านด้อยมันไว้ แล้วคุณก็ใช้วิธีการของคุณอะจัดการมันใช้จิตใจตัวเองที่แน่วแน่นะจัดการมันซะ เรื่องด้านด้อยมันก็จะ drop ลง แต่ถามว่าคุณมีเลขนี้มันจะมีแบบอารมณ์ที่แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงไหม มันมีแน่นอนแหละ แต่คุณจะคุมมันได้ไหม บางคนก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วถ้าเอาเลขสติ เขาชอบเลขสติ แต่ผมเลขสติไม่มีหรอก เอาเลขที่มันแบบคิดวิเคราะห์เยอะๆไปไว้ท้ายๆ แล้วหนึ่งสองมันอยู่แถวหน้าๆ มันจะเอากันอยู่ไหม ถามว่าเอาอยู่ไหม สำหรับผมนะ ถ้าคุณคุมตัวเองไม่ได้ แม้แต่เลขที่คุณบอกว่าเป็นเลขสติ มันก็คุมไม่ได้ เพราะอะไร สมมุตินะ สมมุติห้าหกห้า เมื่อเช้าผมก็อธิบายเอานี้ ห้าหกห้า มีข้อด้อยตรงไหน ข้อด้อยคือเป็นตัวเองมากๆ ยึดถือตัวเอง นั่นคือไม่มีสตินะ ทั้งๆที่เป็นเลขห้านะ ก็คือเลขห้าข้อด้อยคือเป็นคนยึดตัวเองไง แล้วหกก็เอาเฉพาะทางตัวเอง ไม่ ฉันจะทำเฉพาะแบบเนี้ย ฉันไม่สนใจคนอื่นนะ ฉันจะทำแบบนี้ นึกออกไหม ด้านด้อยมันก็เกิด เป็นคนยึดมั่นถือมั่น เป็นคนที่ชอบใช้สติปัญญากับเรื่องที่แบบว่า เห็นแก่ตัว นะและอีกหนึ่งที่ผมบอกมาตลอดก็คือเลขมันไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีอ่ะต่อให้คุณมีเลขดีแต่คุณเป็นคนไม่ดีในพื้นฐานชีวิตคุณนะในในในจิตใจคุณนะคุณชอบเอาแล้วเอาเปรียบคนอื่นห้าหกหกห้าคุณมีห้าหกห้าไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนดีนะนั่นคือคนที่คุณแบบ มันมีความแยบยลฉลาดแกมโกงด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าจะเอาเลขสติเนี่ย มาหยุดยั้งนู่นนี่ ผมว่าไม่มีทาง แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้ตัวถ้าท้ายคุณเป็นเลขนี้แล้วข้างหน้าคุณมีเลขหนึ่งสองเนี้ยก็หมายถึงว่าบุคลิกของคุณเนี่ย เป็นคนที่ ถ่ายทอดแบบอาจจะมีบุคลิกแบบ เดี๋ยวก็แต่งตัวแรงเดี๋ยวก็แต่งตัวเบาอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่าแต่งตัวได้หลากหลายเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าห้าหกคุณเนี่ย จะพินิจวิเคราะห์ในการแสดงออกบุคลิกนั้นยังไง แต่ถ้า ห้าหกในอยู่ในจิตใจที่มันฟุ้งซ่านนะไม่สามารถมีห้าหกก็จริงเอาแต่ใจตัวเองเงี้ยคุณก็จะทำอะไรในสิ่งที่คุณอยากจะทำเลยไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น ซึ่งมันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้ เนี่ยสิ่งที่ผมมายกตัวอย่างตรงนี้คือถ้าถ้าพิมพ์มันจะยาว ทีนี้ผมยกตัวอย่างนี้คือ สำหรับผมนะเลขไม่มีดักจับกั้นอะไรทั้งนั้นมีเลขอะไรมันต้องสะท้อนเลขนั้น ถ้าไม่อยากให้มีเรื่องนั้นหรือว่าถึงจะรู้อยู่แล้วว่า ครูบอกว่าให้ควบคุมให้ได้ถึงจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าเออมันควบคุมได้ด้วยจิตใจตัวเองแต่บางคนเขาไม่ได้สนใจไงเขาสนใจแต่ว่าต้องให้เลขมัน control ถ้าถ้าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องที่อยู่ในเลขที่มันรู้สึกว่าเราไม่โอเค ก็ต้องไม่มีเลขนั้นครับและด้านด้อยของเลขนั้นเรารับไม่ได้เราก็ไปเอาเลขอื่น <laughs> เข้าใจไหมครับเราก็ไปเอาเลขอื่นเลยเราไม่ไปสนใจมัน ข้ามไปเลยไม่ต้องไปสนใจ นะครับอ่าอันนี้เกริ่นให้ฟังก่อนว่าบางคนโอ้โหนี่เกริ่นนานกันนะบางคนมองว่าโอ้โห ต้องดับต้องจับต้องกั้นแล้วทุกอย่างจะหายมันไม่หายครับเพราะเพราะเมื่อไหร่ที่เราตามเลขเลขจะมาทั้งสองด้านเพราะเราไม่ได้คุมมันไง หนึ่งสองก็จะออกด้านด้อยมาบ้างด้านดีมาบ้างด้านเด่นมาบ้างด้านด้อยมาบ้างห้าหกแล้วก็ปล่อยโอ้โหต้องมีสติแน่ๆนั่นคือคุณปล่อยให้เลขมันทำหน้าที่ของมันปุ๊บ มันก็อาจจะมาในด้านของความเห็นแก่ตัวความไม่สนใจใคร คิดอะไรก็แบบ กลายเป็นคนแบบเป็นตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นด้านไม่ดีก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปเสียทุกอย่าง เพราะฉะนั้นดีไม่ดีต้องอยู่ที่เราถ้าจิตใจเราใฝ่ดีอ่ะ รู้จักเข้าหาธรรมะไม่จำเป็นต้องไปไหว้ม้าไหว้พระสวดมนต์ไม่จำเป็นครับถ้าคุณไม่สามารถถ้าคุณคิดว่าสวดมนต์แล้วมันจะ แล้วมันจะหายไปเองอ่ะไม่ใช่การสวดมนต์คือการขัดเกลาการดึงจิตเข้าหาตัวเองการน้อมจิตเข้าหาตัวเองมีจิตเพ่งในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำแล้วเออตัวเองกำลังทำอยู่ พระพุทธเจ้าบอกให้อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองเข้าใจสมาธิเข้าใจจังหวะนั้นของชีวิตว่าจะเป็นไงพอเราเข้าใจทุกอย่างเวลาที่เราจะก้าวก้าวต่อไปด้วยสมาธิที่เราทำด้วยการสวดมนต์ของเราเนี่ยมันก็จะเข้าใจ การดำเนินไปของแต่ละเรื่องอยู่ตลอดเวลาเป็นการรู้จักตัวตน เนี่ย สำหรับผมนะคนที่สวดมนต์นะ ก็คือคนที่รู้จัก คือมันได้อยู่กับตัวเองไงเข้าใจว่ากำหนดลมหายใจเป็น รู้ว่าจิตกำลังคิดอะไรอยู่รู้ว่าตนกำลังเป็นอะไรอยู่รู้ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร กำหนดลมหายใจเข้าออกได้ มันก็เป็นคนที่สามารถจะรู้เรื่องอะไรก็ได้ที่เข้ามาแล้วสามารถ จัดการทุกอย่างในชีวิตได้ อืมไม่ใช่ว่าสวดมนต์แล้วพรุ่งนี้จะถูกหวย มันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่สำหรับผมนะถ้ามองเรื่องนี้นะสวดมนต์ สวดมนต์นะ แล้วแบบว่า อาจจะมีจังหวะที่แบบว่าเออไปเข้าใจว่าควรจะหารายได้ยังไง อ่ารู้ตัวตนว่าเฮ้ยมาแล้ว พอสวดมนต์แล้วรู้สึกมีสมาธิรู้จักกับตัวเองรู้จักว่าจะเกิดอะไรขึ้น สติปัญญาก็จะเกิด ปัญญาก็จะเกิดเพราะว่าเรารู้จักตัวตนแล้ว เราก็จะเก็บเก็บเอาประสบการณ์ความรู้เราจะควรจะทำอันนี้อันนี้อันนี้ไปต่อยอดนู่นนี่นั่นมันมาจากการที่จิตเราอะ อยู่กับตัวเราเองแล้วก็ไปทางนั้นได้ อันเนี้ยคือเรื่อง เรื่องที่สำคัญ เกิดมาเป็นสิบนาทีเพื่อให้เข้าใจว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเออมันจะต้องทำยังไง อ่ะหนึ่งสองเก้านะครับ <laughs> อธิบายก่อนจะได้เข้าใจเพราะบางคนพอเมื่อเช้าไปเจอเคสมาโอ้โหผมเลยหนักเลย หนึ่งสองเก้า ถ้าเอาเป็นด้านบุคลิกก่อนถ้าเป็นด้านบุคลิกผมชอบนะ แต่งตัวได้หลากหลาย และดูมีความเป็นตัวเอง ถ้าเป็นพวกแบบงานบริการผมว่าก็โอเคนะ อ่าแต่งไม่ได้แบบ ไม่ได้ซอฟต์ไม่ได้หวานมากแต่ก็ไม่ได้ดูหนักจนคนอื่นรับไม่ได้ มันดูมีความเป็นตัวเองสะท้อนด้วยความสดใสแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคนคนนี้ ถ้าเขาตั้งใจจะแต่งตัวหรืออะไรสักอย่างเขาจะดูเนี๊ยบมาก แล้วก็ดูดีด้วยดูมีความแตกต่างจากคนอื่นที่แต่งตัวสไตล์เดียวกันน่ะ เขาจะมีความมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูดีแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน นี่คือบุคลิกนะอยู่แถวหน้าๆนะ อ่าข้อดีตรงนี้แต่ข้อด้อยด้านบุคลิกคือเขาจะแต่งตัวเป็นแบบ ไม่ชอบมันเหมือนใครอ่ะ ถ้ามันซ้ำแล้วเขาจะไม่ค่อยชอบเขาจะแบบยังไงก็ได้สมมติว่าแต่งใส่สูทเหมือนกันเนี่ย เอ๊ะสีเดียวกันเลยทำไงเนี่ยอาจจะหาเข็มกงเข็มกัดมาปักอะไรพวกนี้นึกออกไหมให้มันดูไม่เหมือนอ่ะ <laughs> เออจะมีความต่างนิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องวิธีการทำงาน ถ้าเป็นงานบริการงานที่เข้าถึงผู้คนผมว่าเขาทำได้ดี แต่ก็ต้องอยู่ใน ในฐานะที่ว่าเขาอยากจะทำงานนั้นนั้นๆด้วยนะเขามีความ คือเขามี การเข้าถึงคนได้เก่ง อ่าแล้วก็มีความชัดเจนในตัวเองค่อนข้างสูง คือสมมุติว่าเขาสมมุติว่างานนี้เป็นงานเกี่ยวกับ อ่าขายของแล้วกันอ่าเป็นการขายเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเขารู้ว่าเขาจะขายอะไร เขาจะมีแนวทางอธิบายสิ่งที่เขาเขาจะขายให้ลูกค้าแบบเนี้ยนะครับจะเป็นลักษณะจะมีลูกไม้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ย ลูกค้ารู้สึกว่าเออมันเป็นสไตล์ของเขาอ่ะ ก็ลูกค้าก็เข้าถึงได้ ไม่ยากเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นข้อด้อยของเลขนี้ล่ะ ด้วยที่ว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากๆอ่ะ เป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วบางทีมันก็เกินมันก็ดูเวอร์ <laughs> นึกออกไหมมันก็ดูเวอร์ดูแบบ รับไม่ค่อยได้บางคนก็รับไม่ค่อยได้โหจะอะไรนักหนา <laughs> แล้วเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำทำไป ถ้าเกิดอยู่ในด้านด้านไม่ดีนะ อยู่ในด้านด้านด้อยนะ ก็คือ ไม่เอาละ ฉันจะเอาแบบเนี้ย เอาแบบใหม่แบบเดิม ทั้งๆที่เป็นความความที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะ ไม่เอาละ เอาแบบใหม่ <laughs> ฉันว่าแบบไหนอาจจะดูดีกว่าแบบเก่า แต่แบบเก่า ถึงจะเป็นฉันเป็นคนคิดเอง ฉันก็คิดว่ามันดีแหละ แต่ ฉันขอคิดใหม่ได้ไหมฉันขอทำใหม่ ซึ่งวิธีการทำงานก็จะ ถ้าได้ทำงานที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สอดคล้องกับ ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นพวกแฟชั่นพวกอะไรเนี่ยมันถึงลงตัวเพราะว่าแฟชั่นมันอยู่กับที่ไม่ได้ มันต้องขยับ บางทีก็วนมาที่เดิม แต่บางทีก็ต้องหาอะไรใหม่ๆออกไป งานขายอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ถามว่าโอเคไหม ผมก็โอเคนะ ถ้าไม่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะ ถือว่าโอเคมากนะครับ อ่า นี่คือมุมมองอย่างหนึ่งที่มองให้เรื่องของความไม่แน่นอนเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่รับได้ ก็คือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเกิดว่าเราชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลขนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ ชอบแนวใหม่ๆนะครับ แต่ถ้าแบบแนวจริงจังตั้งใจมีหลักมีเกณฑ์ ต้องมีความน่าเชื่อถือสูงๆ เลขนี้อาจจะ drop อาจจะไม่ได้เข้าทางนะครับ ด้านสุดท้ายก็คือด้านของ การตัดสินใจ นะครับ ด้านของการตัดสินใจ โอ้ดีนะปิดเสียง ด้านของการตัดสินใจก็คือ ผมชอบอ่า น่าจะหนึ่งสองเก้ามากกว่าเก้าสองหนึ่งนิดหนึ่งตรงที่ว่าหนึ่งสองเก้าเนี่ยเขามีความ เขาเรียกว่าอะไรความ ความ ไอเดียเขาดูแตกฉานไอเดียเขาดูแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร แต่เขาสามารถนำไอเดียสิ่งที่เขาคิดออกมาให้ลงถึง ผู้อื่นน่ะ ได้อย่างชัดเจนได้จับต้องได้อะ แนวคิดเขาอะถึงมันจะดูจินตนาการกว้างๆหน่อยแต่เขานำเสนอคนอื่นได้ว่าเนี่ยแนวคิดผมเป็นแบบนี้นะ คือเขาจะจะเข้าใจได้ <coughs> แต่ถ้าเป็นเก้าสองหนึ่ง มันจะ drop นิดนึงตรงที่ว่าเขามีความเป็นตัวเองสูง ซึ่ง ถ้าอยากจะเข้าใจเขาต้องพยายามทำความเข้าใจมากๆแล้วต้องเป็นแนวของเขาเท่านั้น นะเขาตัดบางทีเขาจะไม่ค่อยอธิบายว่า ทำไมต้องตัดสินใจแบบนี้ก็เขาจะบอกว่าเขาชอบแบบนี้ นึกออกใช่ไหมเออเขาจะชอบแบบเนี้ย แต่ว่าข้อดีในการที่เป็นเก้าสองหนึ่งในเรื่องของตัดสินใจคือ เขาเด็ดขาด เขาชัดเจน ว่าจะเป็นแบบเนี้ย นะครับ ซึ่ง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะมันเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งใช่ไหมอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ถ้าเป็นเก้าสองหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนก็บอกว่าเปลี่ยน ไม่แบบว่ายึกยักยึกยักอ่ะเปลี่ยนก็บอกว่าเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นหนึ่งสองเก้าอาจจะมีจุด drop เพราะว่าเป็นเก้าใช่ไหมล่ะอาจจะมีแบบว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็จะบอกก่อน นะจะเปลี่ยนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องมันจะมีความเยอะหน่อยแต่ว่าถ่ายทอดเก่งเพราะมันเป็นหนึ่งข้างหน้าแต่ถ้ามันเก้าสองหนึ่งคือ จะเปลี่ยนบอกว่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเลยไม่กลับมาที่เดิม ไม่มีความยืดหยุ่นเท่าไหร่นะความต่างของเวลาอยู่ท้ายของเลขกลุ่มนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะถ้าชอบก็สไตล์เองแบบนี้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ชอบก็มองเลขอื่นครับมองกลุ่มอื่นนะอ่ะเรื่องเสริมเรื่องการเงินเรื่องการเงินเนี่ยผมชอบกลุ่มนี้ตรงที่ว่า มีช่องทางการหาที่หลากหลายแล้วก็มีความ พลิกแพลงสถานการณ์ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันจะไม่มีรายได้เข้ามาจะต้องทำไงดี เขาจะพยายามปรับตัวให้หาให้ได้ ส่วนการใช้จ่ายก็คือ ก็ระดับกลางๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเจอของที่เขาชอบเนี่ยเขาอาจจะ เลือกแล้วก็ซื้อเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องระวังตรงนี้แต่ว่า มันจะมีอาการแบบว่า จะไปซื้อแล้วไม่ซื้ออ่ะมันจะมีซึ่งตรงนี้ผมมองว่าทั้งๆที่มันเป็นการสองจิตสองใจใช่ไหมแบบ มันก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่าบางทีก็ ถือเงินไปอาจจะไม่ใช้ก็ได้ห้าสิบห้าสิบเออผมเลยมองว่าถ้าเรื่องหานี่โอเคแต่ถ้าเรื่องเก็บเรื่องอะไรเนี่ยก็กลางๆให้เป็นเชิงบวกนิดๆแล้วกันเต็มสิบให้สักหกสักเจ็ดแล้วกัน ในการในการเรื่องของรายได้นะครับเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่อง เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก บุคลิกโอเคผ่าน แต่เรื่องของอารมณ์เนื่องจากว่ามันเรื่องความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยใช่ไหมนะเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรเนี่ย คือต้องพยายามเข้าใจตัวเองถ้าตัวเองเป็นคนเลขนี้ต้องพยายามเข้าใจตัวเอง หน่อยว่าเออต้องต้องมีสติเยอะหน่อยต้องต้องมีแบบ เออเราขึ้นเราลงบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะแบบ เราไม่ชอบการที่แบบว่าอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆนานๆเราชอบ พลิกไปพลิกมาเดี๋ยวบางทีก็อาจจะมีอ่อนหวานบ้างบางทีก็ดูเข้มแข็งบ้างอะไรเงี้ยก็คืออารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงนิดนึงถ้าเข้าใจตัวเองนะแล้วก็แฟนอ่ะหรือว่าคนที่รักคนที่มีเลขเนี้ยเข้าใจ อืมก็คือคนเราไม่ได้อารมณ์เดียวตลอดเวลานึกออกใช่ไหมก็เข้าใจ ผมว่าน่าจะอยู่กันยืดนะอืมแต่ถ้าไม่เข้าใจก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่า อาการ พ่อแง่แม่งอนอะไรมันก็จะมีบ่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า ถ้ามองเรื่องความรักแบบนี้แล้วตัวเองนี่เข้าใจไหมนะครับอ่ะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเลขกลุ่มนี้นะครับใช้เวลาก็นานนิดนึงเพราะเริ่มต้น มาจากเออสิ่งที่หลายคนถามมาหลังไมค์ว่าคุณครู มันไม่มันเป็นเลขเสียเหรอบอกเลยว่าสำหรับผมเลขไม่มีเสียมีดีอยู่ที่คุณชอบหรือไม่ชอบ ถ้าคุณชอบมันคือเลขดี เพราะว่าคุณจะมีพลังบวกกับมันถ้าคุณไม่ชอบมันคือเลขเสียเพราะคุณจะมีพลังลบกับมัน ถ้าคุณคิดว่า ใครๆเขาบอกว่าเลขนี้มันเสียแต่คุณรู้สึกดีกับมันคุณไม่ต้องสนใจครับใช้เลย ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นใช้เลยเพราะพลังบวกเกิดจากตัวคุณแล้วเพราะคุณคิดว่าคุณมีเลขนี้แล้วดี อย่างเช่นนอกจากเลขกลุ่มนี้นะอย่างเช่นเลขหกแปดอะ เถียงกันให้ตายปัจจุบันก็ยังมีคนแบบ อวยหกแปดบางคนก็ต่อต้านหกแปดเพราะมันมีคำหนึ่งคืออบายมุข เมื่อเช้าก็ถามเรื่องหกแปดเหมือนกันว่าหกแปดคืออบายมุข แต่สำหรับผมไม่ใช่มันเป็นความต้องการ ซึ่งความต้องการ จะมองไปทางอบายมุขก็นั่นคือคนที่ต้องการเป็นเรื่องของเหล้าสุราบุหรี่อะไรพวกเนี้ยหรืออะไรที่มันเป็นสารเสพติดหรือ ทางการใช้เงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรพวกเนี้ยนั่นคือทางที่แบบไม่ดีเป็นอบายมุขไปใช้มันเกิดกิเลส แต่ถ้าหกแปดอยู่ในทางบวกทางธรรมะนะ ก็คือเป็นคนที่อยากจะ ทำอะไรก็ตามที่ชื่นชอบอย่างเช่นถ้าคนมีหกแปดแล้วเขาเป็นคน มีความชื่นชอบในการสวดมนต์เขาจะสวดได้ดีมาก เป็นบ้าเป็นหลังในการสวดมาก แล้วก็แตกฉานด้วยนะ ท่องได้ตลอดมีความเพลิดเพลินกับการสวดมนต์มีความเพลิดเพลินกับการ ทำปฏิบัติธรรม งงไหม เออมันเป็นสิ่งที่เขาชอบไง สิ่งที่เขาต้องการทำ ผมมองเลขหกแปดเป็นแบบนั้น เพราะนั้น เลขไม่ได้บอกว่าคนเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวมันเป็นแค่แนวทางส่วนการกำหนดให้สิ่งนั้นดีหรือไม่ดีอยู่ที่เจ้าชะตาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมในชั้นเรียนนี่ก็ มีมาหนึ่งท่านนะ <laughs> วันนี้เมื่อกี้เจอ คุณลี่ด้วยนะ แต่ว่าน่าจะเจอคลิปแรกนะ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ก็มาสัปดาห์ละครั้งนะช่วงนี้ห้องงานเยอะมากนะครับ ที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตอนนี้ผมเปิดรับรายได้แล้วนะครับก็ คือถ้าไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับ <laughs> ให้มันเป็นชั่วโมงให้ผมก็ได้ <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยเหลือครูเอกด้วยนะครับดีตื่นเต้นไงเพราะว่าเพิ่งผ่านเพิ่งผ่านการรับรายได้ก็เลยครั้งแรกไม่เคยทั้งทั้งที่ช่องเก่าที่ทำมาโอ้โหถ้านับชั่วโมงนี่ผมว่าได้เยอะแต่ตัวเองก็ไม่ได้ทำไงไม่ได้ทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันทันที อ่าคราวนี้ทำเป็นชิ้นไปแล้วก็ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ